รอดไหมเนี่ย ให้ทุกคนดูเลย จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า
มันต้องรอดสิ เดี๋ยวจะกดดัน
ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะแสงมันเยอะเกินนะ
ทุย แสงเยอะเกินเนาะ
<coughs> แสงมันแยงตา
มันจ้าซะเหลือเกิน
<coughs> คนดูสิ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ดู กำลังทำอยู่นะ
ทำให้ห่วยใช้ได้
ตัวอย่างเนี่ยแบบคือแบบไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะเนี่ย
เออ
สำหรับเราไม่ค่อยง่ายแต่สำหรับเจ้าของช่องอาจจะง่ายก็ได้
ง่ายมาก ง่ายสุดๆแต่ไม่ต้องหนอกแต่เรื่องที่เรื่องของจ๋า
โอ้จะไม่ทันได้ยังไงเนี่ย ก่อนตั้งกล่องไว้ตรงนี้เลย
มันต้องสอนครับ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ
ยึดส่งยึดส่ง
มาดูกัน อือหือได้เหรอ
ได้ไหม
พอแล้ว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  พอแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยยังมีสีฟ้าอยู่แล้วนะ
ต้องช่วยคุณเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนั้นวะ อย่า อาคาจ๋าเนาะ
คนไม่มีอะไรจะทำเลยนะ เออ เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้
จะทำให้เละ
อุบัติเหตุที่ ไม่ค่อยเหมือนอุบัติเหตุนะทุกคน
จะทำให้เละที่สุด
เละก็เละไปสิ โอ้โห ไม่ได้คะแนนทุกคนพี่เราเนี่ย
เลยไหม
เจ้าของช่องทำไม่ให้ไม่ได้คะแนนแน่นอน
จะไปเล่นทำไม ทำไปเล่นๆนะ เครื่องคอมของจอมันห่วย ถ้าภูมิได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะ
ไม่น่าได้
สวัสดีรัสเซีย เฮ้ย กดถูกเฉย
ก็ ดูสิ ทุกคน
จะลองทำใหม่ดิ มาเล่นกัน จะลองทำใหม่ดิจะลองเป่าใหม่
ทุกคนคะ รถพี่เป่าลูกโป่งนะ
พอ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  ยุ่งพอ จ๋าพอ
ไม่เป่า
พอพูดจะไปแกล้ง
ทุกคนปังเราเล่นมันไม่นั่นแล้ว ทุกคน เฮ้อ
จ๋าจะ จ๋าเป่าให้หน่อยดิ
ทุกคนคะเราจะไปพาไปเดินเล่นนะจะเล่นในบ้านนี่แหละ
เป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อย
ไม่ไปข้างนอกกลัวโควิด
จ๋า จ๋าเป่าให้หน่อย
เนาะ
พี่เป่าแบบเป่าแค่สองครั้งก็พอ พอ ห้ามห้ามปล่อยนะ
โอ้ไปเหอะไร้สาระอะไรที่เนี่ย อ่ะ ไป ไปกิน ไปกินแซนด์วิชเหมือนเดิมแล้วเหรอ
เหม็นปากเหม็นปากจ๋า
นี่ใครไม่รู้ ทำช่องให้พี่ภูมิอยู่พี่ภูมิมีช่องแล้ว
ไหนเนี่ยต้อง
ใช่ช่อง
ทางไหนที่มันหา
ไปไปกินต่อเถอะ
ตัวละโอ้โห
แซนด์วิชแซนด์วิช
แต่เขาเฮ็ดแต่ยากเนาะเขาบ่
อ่ะน้ำพี่เหลือแค่นี้นะ
เขาบ่ปลูกต้นไม้พวกนี้นะ
<laughs>
ถามจริงว่าว่า
ไปกินแซนด์วิชต่อนะ
สัตว์พวก
ไม่แล้วเนี่ย
ต้นมะม่วงกินทุกอย่างได้เนี่ย
เฮ้ยลืม
วิต
ต่อต่อไปเลย
นี่ค่ะ
ฝ้ายไม่ทำกินอ่ะ
มันไม่ตัด
เนื้อฉ่ำกว่าเดิมเลย
เอาจานมาใส่จ้ะ
ได้ไหมครับ
สองคน
น่ะทำเอาแต่
มาอีกแล้ว
ไม่ <laughs> ถือดีๆกล้องถ้ามันถ้ามันคนดูเวลามันลงแล้วทีนี้ลง YouTube แล้วคนดูเขาปวดหัวนะเออดูว่าเออ
หมดไปหมด
อ่า
กินไม่ได้เลย
เอาเขาตาไปบอก ร้อยเขาโทรศัพท์จะไปหรอบอกอูขวด
ไข่เก่งนี่อยากได้เอ็มสตรอเบอรี่ไม่ชอบอ่ะ
ฝ่ามามันชัดไหมบ้าง หรือมันเล่นเหรอบุมันใส่แล้วมั้งอ่ะ
แสดงว่าร้อยไปแล้ว
ร้านขอบประสาท
อืมอร่อย น้ำแข็ง พอแล้ว อร่อยมาก เอาไอ้นั่นนี่นะ
มันเข้ากันไหมเนี่ยของคาวของหวาน
ไม่รู้ เอา
ข้าวอร่อย
เอามาให้นาติชิ้นหนึ่งดิชิมดิจ้าตัดนาติชิ้นหนึ่งในชิ้นไหน
ทุกคน
เออแต่ระวังลองมือด้วย
จะมาอ้า
ระวัง
ร้อน
เอาชิ้นเล็กมานาติ
พอแซมสองชิ้นนะใส่เอ๊ะ
นี่ค่ะทุกคน
เข้มบ่
ตัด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 
สองชิ้นนะ
ตัด
กลับข้างดิกลับข้างมามาตัดอีกข้างหนึ่งกลับข้างมากลับข้าง
ตัดฝั่งนี้ทีนี้
เอ้ยโน่
จ๋ากลับมือเอามือจะ
กลับข้าง
เออแป๊บนึง
ตัดให้ไหมมันขาดก่อน
โอ้
พอแล้วจ้างมันดึงไปได้เออ
นั่น
มาให้นาติชิมมั่ง
ยังไม่ขาด
ดึงเลย
อันนี้อันอุ้ยอันนี้สองชิ้น อ่า บอลน่าเออ อันนี้บอลน่าสองชิ้น
เออมันหอมมันหอมมันอยู่แบบนี้เว้ย จริงๆอ่ะมันต้องไม่ฉีดอ่ะ สีมันสีหอมแบบมันเตือนนี่
นี่ยำสตรอเบอรี่นะยำสตรอเบอรี่เราไม่ชอบแล้วก็จะไม่เอา
เนาะเซเว่นสิต้อง เซเว่นสิ
เอามาให้พ่อกันนะ
เซเว่นสินจะบาทเนี่ย
ยำสตรอเบอรี่เราไม่ชอบเราจะให้
นะสองสี่สองสี่
ไม่รู้เท่าไหร่ยี่
พ่อ
เนี่ยสาม
ห้าเหรอยี่ห้าหวาน
ยี่ห้าสามสิบไม่รู้
เซเว่นเท่าไหร่
ไม่รู้นะ
เออ เนี่ยถ้านี่ก็เฮ็ดขายอะไร
อันนี้ก็แยมเราไม่กินแล้วทุกคน
นี่เครื่องปิ้งมันนี่เฮ็ดอะไรล่ะไอ้ดีเนี่ย นิดหน่อยกินแต่